ยิวต้องตอนละแคนอยู่จอมดอยอยู่ต้องตอนละแคนอยู่จอมดอยลมมาสิจะวอยโอยพัดไปตองอยู่ ตองอยู่ ตองอยู่ นี่ เอาขึ้นเร็วไปอีก คุณหมอเสร็จเร็วจังเลย
แรง
ใช่ค่ะ
แล้วแต่แต่
เรียบร้อย
มือเบามาก
แต่พอมาดูอย่างนี้แล้วเยอะเลยนะคะ
เยอะครับ
เลอะเยอะเลยแต่ว่า ทำแป๊บเดียว
คุณหมอเชี่ยวชาญ
นี่สบายมากเลยเอาออกเป็นร้อยออกไปเลย
นี่คุณแม่ นี่
คันๆเฉยๆแบบดีด้วยอ่ะ
มันเป็น มันเป็นจังได
มีแห้ง
คุณแม่ชอบเอามือไปจับเหรอเวลาแบบ
ก็จับจับจนแบบว่าเป็นนิสัยแล้วเวลาคุยงานคุยอะไรก็เอามือไปลูบไปจับ
เผลอๆอืม
ไม่เป็นคือขาดความมั่นใจอะค่ะ
เออมันมันบุคลิกไม่ดีเลยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพให้คุณแม่กลับมาสง่างามเหมือนเดิม
ตอนนี้นั่งเชิดเลย
เชิด
ฝากความสวยไว้กับเดอะคลินิกเลย
อ่ะอ่ะเดี๋ยว
นี่
ชอบมากเลยค่ะคุณหมอขอบคุณมากๆเลยทำนึกว่าจะเจ็บไม่เจ็บเลยค่ะรอเจ็บอยู่ไม่มีหลุมไหนเจ็บ <laughs> ถ้าหากว่าใครอยากสวยเหมือนคุณแม่นะคะเนี่ยเอาออกไปแล้วเดี๋ยวก็เนียนเลยค่ะที่เดอะคลินิกนะคะสุดยอดมาก